ก็โอเค
เดี๋ยว
บัลลารีนาคาปูชิน
เห็นไหม เห็นตัวเองไหม
ฮ่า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 ปาเฮโนลูลีโล เด ฮ่า
สวยไหม
ตมตมตม ตมตม
เอาเต้นสิ ร้องเพลงสิร้องเพลงแบบที่ร้องที่อากีดานะ ร้องเพลงสิร้องเพลงภาษายาวีสิ
哈，tomato tomato, ha, tomato tomato, ha, ชิโชนะสระสระฮะสระนะสินดะฮะ tomato tomato, ชิโนติโนดะนะสระติโนดะ
หนูจะเป็นลิซ่าแล้ว เป็นลิซ่าแบ็คพิงค์
ไม่ใช่หรอแค่จะมาจอดทำเฉยๆ
ให้เลิกถ่ายยัง
เอาของ ฮะ ยัง
ให้เลิก
รอแป๊บนึงหนูจะถ่ายอยู่ ถ้าจะมา
เห็นตัวเองไหมน่ะเห็นตัวเองไหม
เห็นอยู่
เนี่ยดูกล้องก่อนเห็นหน้าตัวเองไหมน่ะ
เห็น
เออถ้าไม่เห็นบอกนะเพราะย่ามองไม่เห็นน้อง
หนูไม่เห็นยาก็
ย่าก็ไม่เห็นน้อง
ก็เห็นอยู่ไงอยู่นี่ไงเนี่ย
เห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองไหม
เห็น
ก็ย่าไม่เห็นกล้องอ่ะ โอเคยัง พอแล้วนะ
ตบมาตบตบหนูจะใส่กางเกงก่อนนะฮะตบมาตบมาตบ อะไร ตบมาตบมาตบ ก็โอเค
เดี๋ยว
บัลลารีนาคาปูชิน
เห็นไหม เห็นตัวเองไหม
ฮ่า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 ปาเฮโนลูลีโลเด ฮ่า
สวยไหม
ตมตมตม
เอาเต้นสิ ร้องเพลงสิ ร้องเพลงแบบที่ร้องที่อากี้ได้ ร้องเพลงสิ ร้องเพลงภาษายาวีสิ
ฮะ โตมาโตมาโต ฮะ โตมาโตมาโต ฮะ ชิโชโนสระสระ ฮะ เซสระโนสนิโดดะ ฮะ โตมาโตมาโต โตชิโนติโนดะ เอ็มโนสระโนติโนดะ
มันจะเป็นลิซ่าแล้ว เป็นลิซ่าแบล็คพิงค์
ไม่ใช่ หนูแค่จะมาจอดทำเฉยๆ
ให้เลิกถ่ายยัง
ฮะ
ให้เลิก
ยัง ยัง ก็แป๊บนึง หนูจะถ่ายอยู่
เห็นตัวเองบ้างน่ะ เห็นตัวเองไหม
เห็นอยู่
เนี่ย ดูกล้องก่อน เห็นหน้าตัวเองไหมน่ะ
เห็น
เออ ถ้าไม่เห็นบอกนะ เพราะย่ามองไม่เห็นน้อง
หนูไม่เห็นยาก็
ย่าก็ไม่เห็นน้อง
หนูก็เห็นอยู่ไง อยู่นี่ไง
เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองไหม
เห็น
ก็ย่าไม่เห็นกล้องอ่ะ โอเคยัง พอแล้วนะ
ตบมาตบตบ หนูจะใส่กางเกงก่อนนะ ตบมาตบมาตบ เลย ตบมาตบมาตบ
อามีนา เธอดูดนมสักพักแล้วเธอก็จะ sleep
โอ้ย โยกขับรถไป โอ้ย วัด เว้ย
หันหน้ามา
โอเค
เดี๋ยว
บัลเลริน่า
เห็นไหม เห็นตัวเองไหม
ฮ่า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  ปาเฮโนลูลีโล
สวยไหม
ตบตบตบ ตบตบตบ
เอาเต้นสิ ร้องเพลงสิ ร้องเพลงแบบที่ร้องที่อากีดาน ร้องเพลงสิ ร้องเพลงภาษายาวีสิ
ฮะ โตมาโตมาโต ฮะ โตมาโตมาโต ฮะ ชิโชโนสโรสโร ฮะ เซสโรโนเซนิโดดา ฮะ โตมาโตมาโต โตชิโนติโนดา เซโนโด
หนูจะเป็นลิซ่าแล้ว เป็นลิซ่าแบล็คพิงค์
ไม่ใช่หรอก แค่จะมาจอดทำเฉยๆ
ให้เลิกถ่ายยัง
ฮะ
ให้เลิก
ยัง ยัง รอแป๊บนึง หนูจะถ่ายอยู่
เห็นตัวเองไหมน่ะ เห็นตัวเองไหม
เห็นอยู่
เนี่ย ดูกล้องก่อน เห็นหน้าตัวเองไหมน่ะ
เห็น
เออ ถ้าไม่เห็นบอกนะ เพราะย่ามองไม่เห็นน้อง
หนูไม่เห็นยาก็
ย่าก็ไม่เห็นน้อง
ก็เห็นอยู่ไง อยู่นี่ไง
เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองไหม
เห็น
ก็ย่าไม่เห็นกล้องอ่ะ โอเคยัง พอแล้วนะ
ตบมาตบตบ หนูจะใส่กางเกงก่อนนะ ตบมาตบมาตบ อะไร ตบมาตบมาตบ
อามีนา เธอดูดนมสักพักแล้วเธอก็จะ sleep
โอ้ย ยกขับรถไป โอ้ย หันหน้ามา
หันหน้ามา
ก็
เดี๋ยว
บัลเลริน่า
เห็นไหม เห็นตัวเองไหม
ฮ่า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  ปาเฮโนลูลีโล
สวยไหม
ตบตบตบ ตบตบตบ
เอาเต้นสิ ร้องเพลงสิ ร้องเพลงแบบที่ร้องที่อากีดา ร้องเพลงสิ ร้องเพลงภาษายาวีสิ
ฮะ โตมาโตมาโต ฮะ โตมาโตมาโต ฮะ ชิโชโนสโรสโร ฮะ เซสโรโนเซนิโดดา ฮะ โตมาโตมาโต โตชิโนติโนดา เนสโรติโนดา
หนูจะเป็นลิซ่าแล้ว เป็นลิซ่าแบล็คพิงค์
ไม่ใช่หรอก แค่จะมาจอดทำเฉยๆ
ให้เลิกถ่ายยัง
ฮะ ยัง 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 รอแป๊บนึง น้องหนูจะถ่ายอยู่
เห็นตัวเองบ้างน่ะ เห็นตัวเองไหม
เห็นอยู่
เนี่ย ดูกล้องก่อน เห็นหน้าตัวเองไหมน่ะ
เห็น
เออ ถ้าไม่เห็นบอกนะ เพราะย่ามองไม่เห็นน้อง
หนูไม่เห็นยาก็
ย่าก็ไม่เห็นน้อง
ก็เห็นอยู่ไง อยู่นี่ไง
เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองไหม
เห็น
ก็ย่าไม่เห็นกล้องอ่ะ โอเคยัง พอแล้วนะ
ตบมาตบตบ หนูจะใส่กางเกงก่อนนะ ตบมาตบมาตบ อะไร ตบมาตบมาตบ
อามีนา เธอดูดนมสักพักแล้วเธอก็จะ sleep
โอเค ยกขับรถไป อืม
หันหน้ามา เดี๋ยว
บัลลารีนาคาปูชิ
เห็นไหม เห็นตัวเองไหม
ฮ่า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 ปาเฮโนลูลีโล
สวยไหม
ตมตมตม ตมตม
เอาเต้นสิ ร้องเพลงสิร้องเพลงแบบที่ร้องที่อาที่ด้าน ร้องเพลงสิร้องเพลงภาษายาวีสิ
ฮะตมาตมาตฮะตมาตมาตฮะชิโชนะสระสระเอสสระนะสินดะฮะตมาตมาตตชิโนติโนดะนะสระติโนดะ
หนูจะเป็นลิซ่าแล้ว เป็นลิซ่าแบ็คพิงค์
ไม่ใช่หรอแค่จะมาจอดทำเฉยๆ
ให้เลิกถ่ายยัง
ฮะ
ให้เลิก
ยัง ยังก็แป๊บนึงหนูจะถ่ายอยู่
เห็นตัวเองไหมน่ะเห็นตัวเองไหม
เห็นอยู่
เนี่ยดูกล้องก่อนเห็นหน้าตัวเองไหมน่ะ
เห็น
เออถ้าไม่เห็นบอกนะเพราะย่ามองไม่เห็นน้อง
หนูไม่เห็นยาก็
ย่าก็ไม่เห็นน้อง
ก็เห็นอยู่ไงอยู่นี่ไง
เห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองไหม
เห็น
ก็ย่าไม่เห็นกล้องอ่ะ โอเคยัง พอแล้วนะ
ตบมาตบตบหนูจะใส่กางเกงก่อนนะ ตบมาตบมาตบ เลย ตบมาตบมาตบ